สถานีรถไฟกรุงเทพหรือที่เรียกว่าหัวลำโพงนะครับเป็นภาพเก่าเมื่อ 53 ปีที่แล้วจากหนังไทย 16 มม.เรื่องสองสิงห์เจ้าพยัคฆ์ที่ออกฉายในปี 2513 ครับหนังเรื่องนี้ผู้สร้างก็คือคุณพยุงพยัคฆ์กุลนะครับเป็นผู้กำกับการแสดงด้วยนะครับมาถ่ายทำที่หัวลำโพงนะครับซึ่งสมัยก่อนเรียกว่าเป็นการถ่ายทำเรียกว่านอกสถานที่นะครับหรือว่า outdoor นะครับก็เลยทำให้เราเห็นบรรยากาศของบริเวณรอบๆสถานีรถไฟหัวลำโพงหรือว่าสถานีรถไฟกรุงเทพนะครับแล้วก็เห็นบรรดารถยนต์ต่างๆนะครับที่วิ่งกันขวักไขว่เมื่อ 53 ปีที่แล้วนะครับ คุณแมนธีรพลนะครับเดินลงมาก่อนนี่เป็นบริเวณชานชาลานะครับมีป้ายเขียนว่าแก่งคอยนะครับ แล้วก็จะเห็นลุงโกรงกางเกงแดงแหละครับคนนี้แหละครับเสื้อลายๆทางตรงนะครับยืนรอ นี่คุณแมนธีรพลนะครับคุณ แผนวรเพชร ผู้หญิงในภาพคือนางเอกครับคุณปริศนาชบาไพรคุณโกรงก็เข้าไปทักแล้วนะครับเอารถมารับ แล้วก็จะพาคุณปริศนาชบาไพรนั้นไปนะครับแต่ว่าผู้ที่มา สังเกตการหรือว่ามองอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของผู้ร้ายนะครับคุณแมนธีรพล แล้วก็คุณแผนวรเพชรอีกคนหนึ่งไม่ทราบชื่อนะครับนี่เป็นบริเวณลานจอดรถของสถานีรถไฟหัวลำโพงเมื่อ 53 ปีที่แล้วนะครับข้างหลังมีป้ายคัดเอาท์ฉายหนังด้วย ด้านหลังนะครับเป็นโรงแรมนะครับใกล้ๆกันน่าจะเป็นโรงแรมกรุงเกษมในปัจจุบันหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ ก็ออกมาจากหัวลำโพงแล้วก็จะเป็นการไปถ่ายนอกสถานที่นะครับซึ่ง ก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมรถต้องวิ่งกัน เหมือนกับเป็นรถแข่งหรือว่ารถขบวนนะครับ รถผู้ร้ายที่จะตามรถลุงโกรงกับ รถของนางเอกปริศนาชบาไพรนี้ลุงโกรงนะครับนางเอกปริศนาชบาไพรนะครับ ก็ตามไม่ทันนะครับเนื่องจากมีรถหลายคันนะครับขวางทางอยู่นะครับผมก็เลยนำมาให้ดูเป็นฉากต่อเนื่องนะครับเกี่ยวกับ คลิปที่ เป็นหัวลำโพงเมื่อ 53 ปีที่แล้วนะครับนี่คุณแพนวรเพชรนะครับคนขับรถจะเป็นคุณแมนธีรพลนะครับแล้วก็จะวิ่งออกไปเป็นฉากคิวบูนะครับเดี๋ยวตัวหนังจะดูอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้ดูหัวลำโพงกับรถยนต์ไปก่อนครับ